อย่าลืมนะครับร่วมกันเผยแพร่บารมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วน ด้วยการส่งมีด วัตถุมงคลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหมอเป็นเหรียญ หรือเป็นเครื่องรางต่างๆเนี่ยเข้าประกวดที่เฟียรังสิตนะครับจะมีงานประกวดเนี่ยนะครับ ถูกจัดขึ้นทุกเดือนอยู่แล้วนะครับฝากติดตามที่นี่เลยนะครับจะได้รู้ว่ามีวันไหนบ้างนะครับที่จะมีการจัดงานนั่นเองนะครับนะหรือจะสอบถามเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับนะช่องทางการติดต่อก็ขึ้นให้แล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับใครมีวัตถุมงคลมีดหมอนะครับนะเจอกับผมได้เลยนะครับที่โต๊ะประกวด นะครับเป็นกรรมการตัดสินนะครับรับรองตัดสินให้อย่างยุติธรรมแน่นอนนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับนะร่วมกันเผยแพร่บารมี ไปด้วยกัน วัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของหลวงพ่อแล้วนะครับนะอนาคตเนี่ย นะครับ หายากแน่นอนทุกวันนี้ก็หายากอยู่แล้วนะครับนะ demand supply นะครับทำให้ นะครับวัตถุมงคลเนี่ยที่มีจำนวนเท่าเดิมเนี่ยแต่ความต้องการมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้มูลค่าการเปลี่ยนมือเนี่ยนะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่ใช่วัตถุมงคลที่เป็นแฟชั่นนะครับแต่เป็นวัตถุมงคลที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับพลิกชะตาชีวิตผมมาแล้วนะครับนะ จนถึงตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมได้ดิบได้ดีมีวันนี้ได้ก็เพราะบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนั่นเองนะครับมีดหมอ พลิกชะตาชีวิตได้เปลี่ยนชะตาชีวิตได้ยังไง ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ